เขาคือตัวละครชายผู้ได้กลับชาติมาเกิดใหม่ณต่างโลก เขาได้เกิดใหม่ในฐานะของหลานชายของจอมปราชญ์ในตำนาน และเขายังมีความสามารถในการต่อสู้อันแข็งแกร่ง อันได้รับการสอนมาจากปรมาจารย์แห่งดาบ บวกกับเขายังเป็นตัวละครที่มีเบื้องหลังแล้วก็ความเส้นใหญ่ อันเนื่องมาจากคนรอบตัวของเขานั้น ดันเต็มไปด้วยชนชั้นสูงแล้วก็ราชวงศ์ ตัวละครสุดบักผู้ที่สามารถทำลายล้างทั้งอาณาจักรได้ ราชาแห่งเวทมนต์ ชิน วอลฟอร์ด สวัสดีครับผมสุนิลนะครับสุ BasSenpai นะครับกับครั้งนี้นะครับก็มากับตัวละครในซีรีส์ของ Kenja no Mago หรือว่าซีรีส์หลานจอมปราชญ์นั่นเองครับสำหรับซีรีส์เรื่องหลานจอมปราชญ์นั้น ผมก็เปิดประเดิมกับตัวละครตัวนี้เลยนะครับก็คือตัวละครเอกหลักเลย ก็คือพระเอกของเรื่องอย่างชิน วอลฟอร์ดนั่นเอง ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของตัวละครตัวนี้กันเลยครับ ชินเป็นชายหนุ่มผู้มีใบหน้าสไตล์ตะวันตก ผมสีม่วงแล้วก็ดวงตาสีน้ำตาลแดง ซึ่งได้มีการบรรยายถึงตัวละครชินว่า เขาเป็นชายหนุ่มผู้มีรูปร่างผอมบาง มีความหล่อเหลา ซึ่งคนอื่นๆก็ได้มีการบรรยายนะครับว่าเขาเป็นคนที่หล่อมากๆด้วยความที่ชินเป็นคนที่กลับชาติมาเกิดใหม่ แล้วก็มีความทรงจำเกี่ยวกับญี่ปุ่นในอดีตอยู่บ้าง จึงทำให้ชินนั้นมีบุคลิกภาพนะครับของความเป็นผู้ใหญ่ มีความจริงจังที่มากกว่าเด็กทั่วไป เขาเป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็นนะครับเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในโลกใหม่ไปอย่างมาก มันจึงทำให้เขาพยายามเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายนะครับเท่าที่ทำได้ แต่ถึงกระนั้นกันนี้เขาเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างไม่มีสัมมาสำนึกสักเท่าไหร่ เขามักจะใช้สัมมาสำนึกนะครับของโลกเดิม เข้ามาปนเปกับชีวิตใหม่ของเขา ทั้งเรื่องของค่านิยมศีลธรรม อะไรต่างๆที่ญี่ปุ่นเคยทำได้หรือว่าทำไม่ได้เนี่ย เขาได้มีการเอามาใช้กับชีวิตใหม่ด้วย ดังนั้นเนี่ยคำว่าสัมมาสำนึก หรือว่าอะไรต่างๆที่ควรปรับตัวในโลกใหม่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำได้สักเท่าไหร่ แล้วก็ตัวของชินนะครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเกิดใหม่ในโลกแห่งเวทมนต์แล้วก็โลกแห่งดาบ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็มักจะใช้วิทยาการจากโลกเก่า มาปรับใช้กับเวทมนต์นะครับในโลกปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางเคมี ความรู้ทางชีวภาพ ความรู้ทางกายภาพ ซึ่งมันจะส่งผลทำให้บางทีนะครับในการที่เขาอธิบายเกี่ยวกับหลักสูตรต่างๆ อธิบายเกี่ยวกับหลักการและเหตุผลต่างๆเนี่ยคนอื่นมักจะไม่เข้าใจนั่นเองครับ แต่ถึงแม้เขาจะดูเป็นเด็กหนุ่มนะครับผู้ไร้เดียงสา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับชินก็เป็นคนที่มีอารมณ์ค่อนข้างหุนหันพลันแล่น เป็นคนไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังแล้วก็คิดน้อยเหมือนกัน เนื่องจากเขามักจะโกรธได้ง่าย แล้วก็เป็นคนที่ฉุนเฉียวได้ง่ายด้วยนะครับเมื่อมีอะไรมาสะกิดใจของเขาทำให้บางทีคนใกล้ชิดของเขาเนี่ยก็มักจะกังวลนะครับเกี่ยวกับสิ่งเลวร้ายต่างๆ ที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับจากความคิดของชิน ในเรื่องราวเบื้องหลังหรือว่าประวัติศาสตร์ของชินนั้น ดั้งเดิมแล้วชินก็เป็นชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็โดนรถบรรทุกชนนะครับจนเสียชีวิต อันเป็นเหตุทำให้เขาได้เกิดใหม่ณต่างโลก ชินได้ตื่นขึ้นมาในโลกใหม่นะครับในฐานะของทารก ที่ต้องสูญเสียผู้ปกครองต่างๆนะครับจากการถูกปีศาจโจมตีรถม้า เด็กทารกชินก็สับสนแล้วก็ร้องไห้จนกระทั่งตัวของเมอร์ลินนะครับได้มีการพบเขา เมอร์ลินได้รักษาอาการบาดเจ็บของชินและรับเขาเข้ามาในการดูแล หลังจากที่ชินได้เติบโตขึ้น ชินก็ได้ตระหนักถึงสถานการณ์ต่างๆนะครับที่เขาได้เกิดขึ้นมา ทั้งเหตุการณ์ที่เขาเสียชีวิตในโลกเดิม ทั้งในการกลับชาติมาเกิดใหม่ ในโลกที่มีเวทมนต์ ในโลกที่มีความแตกต่างออกไปนั่นเอง และด้วยความที่ชินนะครับได้รับการดูแลจากเมอริน บุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นจอมปราชญ์ในตำนาน ผู้มีฉายาถึงเทพแห่งการทำลายล้าง ตัวของชินได้รับประสบการณ์มากมายเลยตั้งแต่ยังเด็กทำให้เมื่อเขาอายุ 5 ขวบ ตัวของชินก็เริ่มล่ากวาง จนเมื่อชินอายุได้ 8 ขวบ เขาก็สามารถจับนก จับสัตว์ป่าต่างๆนะครับด้วยการใช้เวทมนต์ และในระหว่างที่เขาเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ ชินก็ได้รับการฝึกฝนเวทมนต์นะครับจากตัวของเมอร์ลิน และยังได้รับการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้นะครับกับมิเชลคอลิน บุคคลที่มีฉายาว่านักบุญแห่งดาบ อดีตผู้บัญชาการอัศวินของอาณาจักร และนอกจากนี้ชินยังได้รับการเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างอุปกรณ์เวทมนต์ การสร้าง magic item ต่างๆนะครับจากตัวของเมลินดา ผู้ที่เคยมีชื่อเสียงอันโด่งดัง จากการสร้างอุปกรณ์เวทมนต์อันทรงพลัง ชินได้มีการเติบโตขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดในชีวิตของเขา ทั้งศิลปะการต่อสู้ การใช้ดาบ การสร้างอุปกรณ์เวทมนต์ และก็การใช้เวทมนต์ต่างๆ และเขายังได้มีการนำความรู้และวิทยาการต่างๆ จากโลกเดิม มาปรับใช้กับโลกใหม่ มาปรับใช้กับเวทมนต์ แล้วก็ใช้กับการสร้างไอเทมใหม่ๆ และในตอนที่เขาอายุ 10 ขวบ ชินก็ได้ทำการปราบ monster เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เลย เนื่องจาก monster เนี่ยจะถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่มีความอันตรายมากๆ ซึ่งเด็กอายุ 10 ขวบทั่วไปเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับในการที่จะสังหาร monster และในตอนที่ชินอายุ 10 ขวบนี้ ชินก็ได้รับรู้ถึงที่มาที่ไปของตนเอง แล้วก็ได้รับรู้นะครับว่าเขาเนี่ยไม่ใช่สายเลือดของคุณปู่ แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเขาก็รักคุณปู่ของเขามาก แล้วก็รักคุณย่าเมริดา และทั้งเมริดาและก็เมอรินต่างมองว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนหลานแท้ๆของตนเองเลยทีเดียว จนทั้งในวันเกิดอายุครบ 15 ปีของชิน เป็นวันเกิดที่มีคนรู้จักไม่กี่คนของชินนะครับมาร่วมฉลองด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวของดีเซียม ซิกฟริส คริสติน่า มันก็เลยเป็นครั้งแรกที่ทำให้ชินนะครับได้รับรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของบรรดาญาติๆของเขา ทั้งคนที่เคยมองว่าเป็นพี่ชายพี่สาว บุคคลเหล่านั้นก็เป็นถึงกองอัศวิน แล้วก็เป็นถึงจอมเวทของอาณาจักร และบุคคลที่เขามองว่าเป็นลุง คนคนนั้นก็เป็นถึงราชาของอาณาจักรเลยทีเดียว และในช่วงวันเกิดอายุครบ 15 ปีของเขานี้ มันก็ได้มีการกำหนดอนาคตของเขาในการเป็นผู้ใหญ่ด้วย เพราะมันได้มีการเปิดเผยนะครับว่าชินเนี่ยไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับสามัญสำนึกในโลกนี้เลย ทั้งการซื้อของ การใช้ตังค์ การวางแผนชีวิตในอนาคต ตรงเขาได้มีการฝึกฝนแต่เวทมนต์ ฝึกฝนการต่อสู้อย่างเดียว ทำให้ในเหตุการณ์ในอายุครบ 15 ปีของเขานี้ เหล่าผู้ใหญ่ต่างๆนะครับก็ได้มีการวางแผน แล้วก็ได้มีการแนะนำให้เขาไปเรียนรู้ที่สถาบันเวทมนต์ชั้นสูง เพื่อที่ชินจะมีเพื่อนฝูง มีสังคม แล้วก็สามารถปรับตัวนะครับเข้ากับสังคมได้ อันส่งผลทำให้ต่อมาชินก็ต้องย้ายไปยังเมืองหลวงของอาณาจักร ได้ทำการร่ำเรียนณโรงเรียน ได้มีเพื่อนใหม่ ได้มีการสร้างชมรม และในระหว่างนั้นก็จะมีเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งการต่อสู้กับ monster การได้มีปีศาจนะครับเข้ามาแฝงตัวกับมนุษย์ การต่อสู้กับปีศาจที่มีความแข็งแกร่ง การได้พัฒนาความสามารถของตนเอง แล้วก็ได้พัฒนาความสามารถของผู้คนที่อยู่รอบข้าง และตัวของชินก็จะได้มีการเติบโตขึ้นตลอดทั้งซีรีส์ ทั้งความสามารถในการต่อสู้ ทั้งความสามารถในการเข้าสังคม แล้วก็ได้เรียนรู้ความรู้สึกต่างๆ รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยครับ ซึ่งเราจะสามารถติดตามเรื่องราวของชินได้นะครับตามฉบับของอนิเมะ มังงะ light novel แล้วก็ตามฉบับของ web novel เลยทีเดียวครับ ในส่วนของพลังและความสามารถต่างๆของชิน วอลฟอร์ด เนื่องจากที่ชินนะครับเติบโตขึ้นมา แล้วก็ได้รับการดูแลในเรื่องต่างๆ มากมายนะครับจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทำให้ชินเติบโตขึ้นมานะครับพร้อมกับความรู้ แล้วก็ทักษะต่างๆ มากมายเลย ว่าจะเป็นความสามารถในการสร้างเวทมนต์ ความสามารถด้านเวทมนต์ ศิลปะการต่อสู้ แล้วก็การสร้างไอเทมอาวุธต่างๆ มาเริ่มจากความสามารถอย่างแรก เวทมนต์ชีวภาพ และเวทมนต์อันเป็นกระบวนการ จึงได้รับการเรียนรู้เวทมนต์นะครับจากจอมปราชญ์เมอร์ลิน และก็ตัวของครูเมลินดา เมอร์ลินช่วยให้ชินเรียนรู้เกี่ยวกับการควบคุมพลังเวทมนต์แล้วก็การร่ายเวทมนต์ ในขณะที่เมลินดา เธอได้สอนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับเวทมนต์การเสริมพลัง การประดิษฐ์เวทมนต์แล้วก็การประดิษฐ์ไอเทมเวทมนต์ ชินได้นำความรู้จากทั้งสองคนมาประยุกต์ในการใช้เวทมนต์ของเขา ทั้งในการลดเวลาการร่าย การสร้างเวทมนต์ชนิดใหม่ การเสริมความแข็งแกร่งของเวทมนต์ แล้วก็เสริมความสามารถในหลาย ๆ ด้าน และเนื่องจากได้ชินนะครับมีความรู้เกี่ยวกับอดีตชาติของเขา ชินจึงได้นำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาประกอบกับการใช้เวทมนต์ด้วย ทั้งในเรื่องของ Image นะครับในการสร้างเวทมนต์ ในเรื่องขององค์ประกอบธาตุต่างๆ ออกซิเจน ไนโตรเจน การเผาไหม้ การรวบรวมแสง การสะท้อนแสงต่างๆ ทำให้ความสามารถทางด้านเวทมนต์ของชินนั้นถือได้ว่าก้าวหน้า และก็ก้าวล้ำตัวละครอื่นๆภายในซีรีส์ไปอย่างมาก และบวกกับชินได้มีการฝึกฝนเวทมนต์ตั้งแต่ยังเด็ก พลังเวทมนต์ที่เขาสามารถถือครองได้ก็มีจำนวนมากมายมหาศาล และด้วยความสามารถทางด้านเวทมนต์ของเขา มันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเขามีพลังมากพอ ที่สามารถทำลายทั้งเมือง สามารถทำลายทั้งอาณาจักรได้นะครับโดยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว เวทมนต์ป้องกัน เวทมนต์ป้องกันก็มีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ แต่เวทมนต์ในการป้องกันหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างครับหนึ่งก็คือ barrier เป็นเวทมนต์ทั่วไปเลยนะครับที่ชินและก็คนอื่นๆในซีรีส์ได้มีการใช้กัน โดยเป็นเวทมนต์ขั้นพื้นฐาน ในการนำพลังเวทมาสร้างเป็น barrier ป้องกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความแข็งแกร่งของ barrier ความหนาของ barrier เนี่ยจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการควบคุมพลังเวทด้วย ยิ่งพลังเวทที่ครอบครองเนี่ยมีมากเท่าไหร่ ความหนาของ barrier เนี่ยก็จะมีมากยิ่งขึ้นด้วย กำแพงป้องกันหลายชั้น มันเป็นหนึ่งในเวทมนต์แขนงหนึ่งนะครับของเวทมนต์ป้องกัน โดยจะเป็นการสร้างกำแพงเวทมนต์หลาย ๆ ชั้นนะครับขึ้นมาในการป้องกัน ซึ่งสามารถสร้างซ้อนทับกันได้หลาย ๆ ชั้นทำให้พลังในการป้องกันเนี่ยมีความสูงมากยิ่งขึ้น เวทมนต์มิติ เวทมนต์มิติของชินนะครับก็จะมีหลัก ๆ อยู่ 2 อย่างครับหนึ่งก็คือ gate เป็นเวทมนต์ประเภทหนึ่งนะครับจำพวกของเวทมนต์มิติที่สามารถแทรกแซงมิติได้ ด้วยเวทมนต์นี้นะครับมันจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเชื่อมโยงสถานที่ 2 สถานที่เข้าด้วยกันเปรียบเสมือนกับการเปิดประตูนะครับจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง แต่ถึงแม้ผมพูดไปเนี่ยมันจะดูเป็นเวทมนต์ที่ใช้ได้ง่าย แต่มันกลับเป็นเวทมนต์ที่ใช้ได้ยากมากๆ เพราะว่าถึงแม้จะเป็นจอมปราชญ์เมอร์ลินนะครับก็ต้องใช้ความพยายามระดับหนึ่งเลย ถึงจะสามารถใช้เวทมนต์ gate ได้ แล้วก็เวทมนต์มิติอีกอย่างหนึ่งก็คือเวทมนต์มิติการจัดเก็บ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับก็เหมือนกับ item box เลย โดยจะเป็นการเก็บวัตถุต่างๆ เก็บวัสดุต่างๆ เก็บไอเทมต่างๆนะครับลงไปในมิติเก็บของได้ เวทมนต์แห่งการรักษา เวทมนต์แห่งการรักษาเนี่ยก็ตรงตามชื่อเลยนะครับก็คือการ heal แต่เวทมนต์การรักษาของชินเนี่ยมันจะมีความ advance ขึ้นไปอีก เนื่องจากชินนะครับมีความรู้ด้านชีววิทยา ความรู้เกี่ยวกับร่างกายต่างๆนะครับที่มาจากโลกเดิมทำให้ตัวของชินมีความสามารถขั้นสูงมากๆเลยนะครับในการใช้เวทมนต์รักษา ที่แม้กระทั่งผู้ใช้เวทมนต์รักษาเก่งๆนะครับยังไม่อาจเทียบเขาได้ ชินสามารถใช้เวทมนต์รักษานะครับบวกกับความรู้ทางด้านร่างกาย ความรู้ทางด้านชีววิทยานะครับในการบ่งบอกถึงอาการบาดเจ็บ ระบุถึงลักษณะแล้วก็ความรุนแรงของอาการเจ็บป่วยทำให้เขาสามารถฮิลได้อย่างเหมาะสม รักษาอาการบาดเจ็บนะครับได้อย่างถูกจุด และสามารถฟื้นฟูความเสียหายนะครับได้อย่างเต็มที่ ต่อให้เป้าหมายใกล้จะตาย แต่ว่าตัวของชินก็สามารถรักษาให้หายได้ครับ เวทมนต์ไฟ เวทมนต์ไฟของชินนะครับจะมีความแตกต่างจากเวทมนต์ไฟของคนอื่น เวทมนต์ไฟของตัวละครตัวอื่นนะครับจะเป็นในเรื่องของไฟธรรมดาเลย ไฟสีส้ม ไฟสีแดง แต่เวทมนต์ไฟของชินนะครับจะเป็นเปลวไฟสีน้ำเงินหรือว่าเปลวไฟสีฟ้า อันเนื่องมาจากกระบวนการความคิดของชินนะครับในการสร้างเวทมนต์ไฟเนี่ยมันมีความแตกต่างจากตัวละครตัวอื่นๆ ตัวละครอื่นๆเนี่ยครับอาจจะมีการจินตนาการถึงไฟนะครับในเรื่องของไฟกองเพลิง ไฟเตาเผา หรือแม้กระทั่งไฟไม้ขีดประมาณนั้น แต่ชินนะครับได้มีการจินตนาการถึงการเผาไหม้นะครับที่มีความแตกต่างออกไปตัวของชินได้มีการจินตนาการนะครับเกี่ยวกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ การใช้ออกซิเจน การใช้อากาศ การใช้ประกายไฟ การทำอย่างไรให้อุณหภูมิเพิ่มมากขึ้น การขยายไฟให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง การเพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้นแบบสุดๆทำให้เปลวไฟของชินมันมีความร้อนแรง แล้วก็มีพลังทำลายล้างที่สูงกว่าเวทมนต์ไฟคนอื่นๆครับ และเวทมนต์ไฟของชินนะครับก็จะมีแขนงย่อยออกมาด้วย อย่างแรกเลยก็คือกระสุนเพลิง ชินสามารถสร้างเปลวไฟสีฟ้านะครับในรูปแบบของกระสุน ซึ่งจะมีความใหญ่ความหนาความยาวความบางเนี่ยขึ้นอยู่กับความคิดของชินเลยโดยกระสุนเพลิงของชินเนี่ยจะมีความเร็วนะครับที่ไม่มีใครสามารถเทียบเคียงได้ แล้วก็มีความร้อนแล้วก็แรงระเบิดที่สูง และเวทมนต์ไฟอีกอย่างหนึ่งของชินก็คือการระเบิดของเปลวเพลิง มันเป็นเวทมนต์ที่เกิดจากการที่ชินนะครับได้นำออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจน มาประกอบรอบๆเปลวเพลิงสีน้ำเงิน ซึ่งมันจะส่งผลทำให้เกิดเวทมนต์ระเบิดอันทรงพลัง ซึ่งแรงระเบิดสามารถเทียบเคียงได้กับระเบิดนิวเคลียร์เลยทีเดียว เวทมนต์แห่งการบิน ชินได้สร้างเวทมนต์ลอยตัว อันนำความคิดเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงมาปรับใช้ทำให้เขาสามารถสร้างเวทมนต์ในการบินได้อย่างอิสระ และชินก็ได้มีการสอนเพื่อนๆในชมรมของเขาอีกด้วยครับ เวทมนต์แสง เวทมนต์แสงของชินนะครับหลักๆจะมี 2 อย่างครับหนึ่งก็คือแสงแห่งการล่องหน ชินได้มีการปรับใช้เวทมนต์แสงนะครับในการเบี่ยงเบนแสงทั้งหมดออกจากตัวเขา และเนื่องจากร่างกายไม่มีแสงส่องกระทบทำให้มันเปรียบเสมือนกับการล่องหน ถึงแม้มันจะดูเป็นเวทมนต์นะครับที่ค่อนข้างเรียบง่าย แต่แทบจะไม่มีใครในซีรีส์เลยนะครับที่ใช้แนวคิดนี้ได้ เวทมนต์แสงอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของลำแสงจากดวงอาทิตย์ ชินได้สร้างเวทมนต์ในการยิงลำแสงความร้อนจากท้องฟ้า โดยใช้หลักการในเรื่องของการเก็บรวบรวมแสงอาทิตย์นำแสงอาทิตย์มารวมกันทำการหักเห จนเกิดมาเป็นลำแสงเลเซอร์นะครับความร้อนสูง ที่มีพลังทำลายล้างค่อนข้างร้ายกาจเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะครับในเรื่องของเวทมนต์เนี่ยนอกจากเวทมนต์ธาตุแสง เวทมนต์บิน เวทมนต์มิติ เวทมนต์ธาตุไฟเนี่ยตัวชินนะครับยังสามารถใช้เวทมนต์ได้ทุกๆธาตุเลยไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์สายฟ้า เวทมนต์ธาตุลม หรือแม้กระทั่งเวทมนต์ธาตุน้ำแค่ตัวของเขาเข้าใจหลักการเกี่ยวกับเวทมนต์มี image แล้วก็ความคิดจินตนาการที่มากพอ ตัวของเขาเนี่ยก็สามารถใช้เวทมนต์อื่นๆได้ทั้งหมดเลย ความสามารถต่อไปของชินนะครับก็คือการ enchant การ enchant นะครับเป็นความสามารถที่ชินได้รับการเรียนรู้มาจากตัวของเมลินดาทำให้ชินมีความชำนาญนะครับในการใช้เวทมนต์ enchant ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องประดับเสื้อผ้าแล้วก็อาวุธ แต่ถึงแม้มันจะดูเป็นเวทมนต์นะครับที่ดูเหมือนกับทำได้ง่ายๆ แต่ว่าการ enchant นะครับเป็นเวทมนต์ขั้นสูง เป็นสิ่งที่มีแต่ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถทำได้ ซึ่งเมื่อได้ทำการ enchant เวทมนต์นะครับลงบนสิ่งของ สิ่งของนั้นๆนะครับจะมีมูลค่าที่สูงขึ้นไปอย่างมาก ยิ่ง enchant หลายอย่าง มูลค่าก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น คุณค่าของไอเทมชิ้นนั้นๆก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น ซึ่งอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างนะครับที่ชินได้มีการสร้างขึ้นมาแล้วก็ enchant เนี่ย อุปกรณ์เหล่านั้นนะครับสามารถเทียบเคียงได้กับสมบัติของอาณาจักรเลยทีเดียวครับ โดยตัวอย่างนะครับการ enchant เวทมนต์ของชินเนี่ยก็จะมีดังนี้เลยหนึ่งก็คือการป้องกันเวทมนต์โดยสมบูรณ์ เป็นการ enchant นะครับความสามารถในการป้องกันอย่างสมบูรณ์แบบ สามารถป้องกันเวทมนต์ได้ทุกประเภท enchant ป้องกันแรงกระแทกป้องกันการเจาะทะลุ มีทั้ง enchant นะครับในการรักษาตัวเองอัตโนมัติ โดยจะเป็นการ enchant เวทมนต์นะครับที่ทำให้สามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้นะครับโดยอัตโนมัติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการฟื้นฟูอัตโนมัติเนี่ยจะไม่สามารถใช้กับอาการเจ็บป่วยได้ สามารถรักษาในเรื่องของอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆหรือว่าบาดแผลที่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายนั่นเองครับ แล้วก็ยังมีทั้ง enchant นะครับในเรื่องของการดูดซับแรงกระแทกทางกายภาพอย่างสมบูรณ์แบบทำให้สามารถป้องกันการโจมตีทางกายภาพนะครับได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย แล้วก็ยังมี enchant นะครับในการทำให้เวทมนต์เป็นโมฆะทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถยกเลิกเวทมนต์ได้ทุกประเภท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะมีการ enchant นะครับลงบนวัตถุอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุด แล้วก็ไอเทมอื่นๆนะครับที่ได้มีการพกพา หากอุปกรณ์เหล่านี้หรือว่าไอเทมเหล่านี้นะครับไม่ได้มีการถ่ายเทเวทมนต์ลงไปไม่ได้มีการอัดพลังเวทลงไปในอุปกรณ์เหล่านี้เอฟเฟกต์ต่างๆที่ได้มีการเสริมเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ทำงานครับต่อให้คุณมีเสื้อผ้านะครับที่ได้มีการ enchant เป็น10 อย่าง แต่ว่าถ้าหากคุณนะครับไม่ได้ถ่ายเวทมนต์เข้าไปในชุดนั้นเอฟเฟกต์ที่ได้มีการ enchant ทั้งหมดมันก็จะไม่ทำงานอยู่ดี ซึ่ง option การ enchant ต่างๆนะครับจะขึ้นอยู่กับจินตนาการความสามารถของผู้ใช้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าขอบเขตการ enchant นะครับจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าผู้ใช้มีความสามารถมากพอ จะ enchant เป็น 10 อย่าง 20 อย่าง enchant เวอร์แค่ไหนก็สามารถ enchant ได้ครับ ความสามารถต่อไปของชินนะครับก็คือในเรื่องของศิลปะการต่อสู้ ชินได้รับการสอนศิลปะการต่อสู้นะครับจากมิเชล ผู้ที่เคยเป็นนายพลอัศวินของอาณาจักรเออร์สไฮผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับในฐานะของนักบุญแห่งดาบทำให้ชินมีความสามารถในเรื่องของศิลปะการต่อสู้หลากหลายรูปแบบ ที่ทำให้เขาสามารถใช้ในการป้องกันตัวเองได้ แต่ถึงแม้เขาจะมีความสามารถในหลาย ๆ ด้านทั้งในเรื่องของการต่อสู้ระยะประชิด การใช้อาวุธในหลากหลายรูปแบบ แต่อาวุธหลักของชินก็ยังคงเป็นดาบอยู่ดีครับ แล้วก็ในเรื่องของความสามารถในการต่อสู้ของชินเนี่ย ชินได้รับการยกย่องนะครับว่ามีความสามารถที่ทัดเทียม หรือว่าเหนือกว่าอัศวินระดับสูงเลยทีเดียวครับ ซึ่งนี่ก็คือพลังแล้วก็ความสามารถต่างๆของชิน ต่อไปเรามาดูอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของชิน วอลฟอร์ดกันครับว่ามีอาวุธอะไรกันบ้าง อุปกรณ์อย่างที่ 1 ก็คือชุดรบ มันเป็นชุดยูนิฟอร์มที่มีการ enchant เวทมนต์ป้องกันหลากหลายอย่าง ทั้งเสริมความสามารถการป้องกันกายภาพ ป้องกันเวทมนต์ การ regeneration ต่างๆ การรักษาอาการบาดเจ็บ การฟื้นฟูตัวเอง การป้องกันคราบสกปรก หรือแม้การทำให้ผู้ใช้นะครับมีความสบายตัวมากยิ่งขึ้น ถือได้ว่าเป็นชุดต่อสู้ที่มีความครบครันมากๆเลย อุปกรณ์อย่างที่ 2 ก็คือเสื้อคลุม เป็นเสื้อคลุมนะครับที่สามารถปรับอากาศ สามารถปรับอุณหภูมิต่างๆนะครับให้เข้ากับร่างกายได้ แล้วทำให้ผู้ใช้เนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนั่นเองครับ อุปกรณ์อย่างต่อไปนะครับก็คือธนูแล้วก็มีด เป็นอุปกรณ์ที่ชินนะครับได้ใช้ในตอนที่เขาเป็นเด็ก ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการล่าสัตว์ป่า อุปกรณ์อย่างที่ 4 ก็คือปืนไรเฟิล เป็นอุปกรณ์ในการโจมตีระยะไกล แต่จะมีความแตกต่างนะครับจากปืนไรเฟิลจากโลกเดิมอยู่ ตรงที่ว่าไรเฟิลจากโลกเดิมนะครับจะใช้ดินปืนในการยิง แต่ปืนไรเฟิลของชินเนี่ยจะเป็นการใช้เวทมนต์อัดอากาศแล้วก็ยิงออกไป ซึ่งพลังทำลายเนี่ยก็ค่อนข้างสูงใช้ได้เลย ดาบสั่นสะเทือน เป็นอาวุธที่ชินนะครับใช้ในการต่อสู้ระยะประชิด โดยเป็นดาบที่ในส่วนของใบดาบนั้นจะมีการปลดปล่อยคลื่นอัลตราโซนิกออกมา เพื่อช่วยในการฟันสามารถฟันได้อย่างง่ายดายแล้วก็เพิ่มความคมในการฟัน รองเท้าเจสบูทเป็นรองเท้าที่ช่วยในการเคลื่อนที่ รองเท้าเจ็ตอันนี้นะครับมันทำให้ชินเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว สามารถกระโดดได้สูง นอกจากนี้นะครับยังสามารถทำให้เขาเนี่ยลอยอยู่บนกลางอากาศได้อีกด้วย ชุดป้องกัน เป็นเสื้อผ้าป้องกันนะครับที่เปรียบเสมือนกับเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาเลย แต่จะมีการ enchant ในเรื่องของการป้องกันการเจาะทะลุ ป้องกันแรงกระแทก แล้วก็ป้องกันเวทมนต์ครับซึ่งนี่ก็คือในเรื่องของอาวุธและก็อุปกรณ์ต่างๆของชินครับ แล้วก็เนื่องจากชินนะครับมาจากอีกโลกหนึ่งซึ่งเป็นโลกที่ไม่มีเวทมนต์ดังนั้นชินจึงมีมุมมองนะครับที่แตกต่างจากคนอื่นๆ ในเรื่องของไอเทมเวทมนต์ต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ จึงได้นำความรู้จากโลกเดิมนะครับมาสร้างสิ่งประดิษฐ์ชนิดใหม่ สร้างสิ่งประดิษฐ์ในการอำนวยความสะดวกขึ้นมาได้ อย่างเช่นในเรื่องของอุปกรณ์โทรคมนาคม โดยเป็นอุปกรณ์รับส่งสัญญาณนะครับที่ทำงานผ่านเวทมนต์ที่ทำให้ผู้ใช้นะครับสามารถสื่อสารกันได้ถึงแม้จะอยู่ไกลกัน เป็นอุปกรณ์เวทที่สามารถใช้งานได้ง่าย ซึ่งในเวลาต่อมาชินก็ได้มีการอัปเกรดนะครับให้มันกลายเป็นสมาร์ทโฟน โดยการใช้คริสตัลเวทมนต์นะครับในการสร้างขึ้นมา มีทั้งชินนะครับได้มีการสร้างห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำที่มีความสะดวกสบายและก็ทันสมัยมากที่สุดในโลกที่เขาอยู่ มีทั้งตู้เย็นนะครับที่สามารถเก็บเครื่องดื่มเก็บวัตถุดิบต่างๆในช่องแช่แข็งได้ มีทั้งอุปกรณ์ออกกำลังกาย อย่างเช่นที่ชินนะครับได้สร้างลู่วิ่งให้กับเมลินดาเพื่อให้คุณย่าของเขาเนี่ยได้มีการออกกำลังกายนะครับให้สุขภาพดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งนี่ก็คือข้อมูลต่างๆนะครับของชิน วอลฟอร์ดทั้งในส่วนของภาพรวม พื้นหลังตัวละคร ความสามารถของตัวละคร อาวุธต่างๆ แล้วก็การสรรสร้างต่างๆของชิน ก็ตามฉบับของอนิเมะหน้าต่างโลก ที่คนที่มากลับชาติมาเกิดใหม่หน้าต่างโลกมีความทรงจำจากโลกเดิมทำให้ตัวละครเหล่านี้เนี่ยมันจะมีความโกงกับตัวละครอื่นๆ เนื่องจากความคิดก็เป็นผู้ใหญ่มากกว่า มีความทรงจำจากโลกที่มีความทันสมัยอยู่แล้ว เมื่อนำความรู้จากโลกเดิมมาปรับใช้กับโลกใหม่เนี่ยมันก็จะมีความโกงอย่างนี้แหละ ก็ก่อนที่เราจะจากกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนเสริม แล้วก็เรื่องน่ารู้ต่างๆนะครับของชิน วอลฟอร์ดกัน ส่วนเสริมเรื่องที่1ครับตัวชินเนี่ยมีฉายานะครับค่อนข้างหลายอย่างมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นวีรบุรุษคนใหม่ หลานชายของนักปราชญ์ผู้ส่งสารของพระเจ้า หรือแม้กระทั่งราชาแห่งเวทมนต์ ส่วนเสริมเรื่องที่2ครับเขาเนี่ยเป็นตัวละครชายนะครับผู้มีความสูงอยู่ที่ 175 เซนติเมตรซึ่งอายุของเขานะครับตามฉบับของอนิเมะแล้วก็มังงะเนี่ยจะอยู่ที่ 16 ปี แต่ว่าในฉบับของเว็บโนเวลนะครับในตอนที่ 300 บวกๆแล้วเนี่ยตัวของชินจะมีอายุอยู่ที่ 24 ปีบวกๆครับ ส่วนเสริมเรื่องที่ 3 ครับ ชินมีชื่อเสียงไปอย่างมากเลยนะครับในการสร้างเครื่องมือเวทมนต์ที่สามารถปฏิวัติวงการโลกทั้งใบได้เลย ส่วนเสริมเรื่องต่อไปครับ คนอื่นมักจะรู้นะครับว่าชินกำลังคิดอะไรอยู่ เพราะใบหน้าของเขาเนี่ยมันอ่านได้ง่ายมากๆ ส่วนเสริมเรื่องต่อไปครับ วันเกิดของชินนะครับก็คือวันที่ 22 ธันวาคม ส่วนเสริมเรื่องต่อไป ในทางสังคมของโลกใหม่ ก็จะมองว่าชินเนี่ยมีนิสัยทำสิ่งแปลกๆทำอะไรที่ไม่เป็นตามธรรมชาติ ซึ่งจะมองว่าชินเนี่ยเป็นคนค่อนข้างขาดสามัญสำนึก แต่ตัวของชินเองเนี่ยเนื่องจากเขาเนี่ยครับเป็นคนที่กลับชาติมาเกิดใหม่ และโลกเดิมที่เขาอยู่เนี่ยก็เป็นโลกที่มีความทันสมัย อะไรต่างๆที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่พอมาอยู่ในโลกใหม่แล้ว มันกลับเป็นสิ่งที่หวือหวา เป็นสิ่งที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ไปแล้วทำให้เขาเลยถูกมองว่าเป็นคนที่ขาดสามัญสำนึกนั่นเองครับ ส่วนสำเรื่องต่อไปครับ ตองชินนอนกับซิซิลี่นะครับใน web novel ตอนที่ 91 แล้วก็ในมังงะตอนที่ 56 แล้วก็ได้มีการประกาศนะครับว่าเขากับซิซิลี่เนี่ยได้มีการตั้งครรภ์ลูกคนแรกใน web novel ตอนที่ 242 ครับซึ่งนี่ก็คือส่วนเสริมต่างๆ แล้วก็เรื่องน่ารู้ต่างๆนะครับของชิน วอลฟอร์ดนั่นเองครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลตัวละครตัวนี้ กับตัวเอกของซีรีส์ Kenja no Mago หรือว่าซีรีส์ของหลานจอมปราชญ์นั่นเองครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็มีมานานแล้วนะก็หลายๆปีแล้วเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเวทมนต์การกลับชาติมาเกิดใหม่ โลกที่มีทั้งปีศาจมีทั้งอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งก่อนที่จะมาเป็นอนิเมะเนี่ยมันก็มีฉบับทั้ง web novel light novel แล้วก็มังงะ ฉบับอนิเมะก็ได้มีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องไปบ้าง ปรับ mood นิดหน่อย แล้วก็ได้มีการตัดเนื้อหาบางส่วนไปบ้าง ซึ่งถ้าหากใครดูอนิเมะแล้วไม่จุใจเนี่ยสามารถไปติดตามต่อได้นะครับทั้งตามฉบับของมังงะตามฉบับของ light novel แล้วก็ web novel เลยทีเดียวครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลย ก็ถ้าหากทุกคนชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรประเด็นเรื่องไหนซีรีส์เรื่องอะไรตัวละครจากซีรีส์เรื่องอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ